สวัสดีทุกคน อากาศเย็นดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้ยายจะมาพายำมะม่วงอีกแล้ว อยากกิน แล้วบังเอิญมันมีของที่ใส่กับยำมะม่วงอะนะ ปลากรอบ ส่วนปลาอินทรีปลาซิวกรอบอะ ปลาซิวกรอบอะหมดไปแล้วนะ น้องโนดกินอย่างอร่อยอร่อย ก็ขอบคุณน้ำใจจากน้องยงแฮปปี้อีทน้องยงแฮปปี้แชร์นะ ที่ฝากมาให้ยาย มีปลา หวานปลากรอบ แล้วก็ อันนี้หอยน่าจะเป็นหอยแมงภู่แห้งนะ แล้วก็ กะปิระยอง มาดูยาย ทำมะม่วงยำกันดีกว่านะเพื่อนๆมากินด้วยกันนะ ขอบคุณน้องยงนะ ยายก็ปอกมะม่วงไว้เรียบร้อยแล้วนะ ยายไม่รู้ว่าทุกคนดูคลิป นะขนมจีนน้ำเงี้ยวของยายหรือยังนะ คลิปขนมจีนน้ำเงี้ยวของยายอ่ะ อันนั้นน่ะก็ได้ อนุเคราะห์น้องโจ๊กโจ๊กกับแอนแอนกับโจ๊กไอ้โจ๊กอะนะ ส่งน้ำพริกน้ำเงี้ยวมาให้แล้วก็ส่งดอกเงี้ยวมาให้นะ ยายก็เลยมาลองทำดูยายบอกตรงๆเลยนะว่าทำเป็นครั้งแรกเลย แต่ก็อร่อยนะ ทำได้อร่อย ถามว่าอร่อยเหมือนแบบของคนอื่นไหมยายไม่รู้เพราะยายไม่เคยกินไม่เคยกินและไม่เคยทำด้วย นี่ แอนกับโจ๊กโจ๊กกับแอนและหรือน้องอ้ายโจ๊กเนี่ย ก็ส่งมาให้เหมือนบังคับให้ยายทำอ่ะ ยายทำไม่เป็นยายก็ทำแต่ออกมาแล้วอร่อยนะทุกคนอร่อยมากลูกชายก็บอกว่าอร่อย เพื่อนลูกชายก็บอกว่าอร่อย แสดงว่าใช้ได้นะ ขอบคุณน้องโจ๊กนะสำหรับ น้ำพริกน้ำเงี้ยวกับดอกเงี้ยวนะดอกงิ้วใช่ไหมดอกงิ้วตากแห้ง อร่อยดอกงิ้วตัวดอกงิ้วก็กินอร่อยนะ ตอนนี้เราก็มาอันนี้ มา มะม่วงยายสับเรียบร้อยแล้วนะ ทำแบบของยายนะเพื่อนๆมันจะเร็วอาจจะดูมั่วๆไปหน่อยแต่ว่า กินได้อร่อยด้วยนะทุกคนนะมาดูใส่หอม ใส่กุ้งแห้งป่น อันนี้กุ้งแห้งตัวใหญ่นะทุกคนถ้าจะใส่ทั้งตัว มันก็จะดูน้อยนะเพราะฉะนั้นยายก็เลยเอาไปป่นมันจะได้ดู มีกุ้งแห้งเยอะๆนะถ้ามันเป็นตัวคนนู้นตัวคนนี้ตัวมันก็จะหมดนะเพื่อนๆพอตำปุ๊บนี่มันจะนัวไปอยู่ในน้ำยำนะถ้าใครไม่กินน้ำยำใครก็จะไม่เจอกุ้งนะเพื่อนๆ <laughs> เพราะฉะนั้นเขาก็จะกินกันจนหมดน้ำนะ พูดไปก็น้ำลายไหลนะเพื่อนอันนี้น้ำตาลเคี่ยวนะเพื่อนๆน้ำตาลเคี่ยว อร่อยเดี๋ยวยายน้ำปลาก่อน แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปเพื่อนๆนี่แหละทำแบบบ้านๆนี่แหละ ง่ายๆ หั่นแล้วก็เทลงไปคุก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 ชิม ขาดอะไรก็เติมมันนั้นขาดหวานเติมน้ำตาลขาดเค็มเติมน้ำปลา ขาดอร่อยใส่ชูรสเพื่อนๆ ทำอาหารไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะ ใส่เข้าไปชูรส มันขาดหวานไปนิดนึง ขาดเค็มไปหน่อยนึง สรุปแล้วมันขาดทั้งสองอย่างนะขาดทั้งหมดนะ คนเข้าไปคุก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 คนคนเข้าไป อร่อยแล้วเพื่อนๆแล้วก็ใส่ พริกขี้หนูลงไป พริกขี้หนูนี่คั่วเอง ปั่นละเอียดมันจะเผ็ดเพื่อนๆเลยต้องใส่น้อยหน่อย ถ้าใส่เผ็ดมากไอ้โจ๊กจะกินไม่ได้ ไอ้โจ๊กกินเผ็ดไม่ได้นะเพื่อนๆ ยายคิดใหม่ละ ยายคิดใหม่แล้ว เราต้องใส่ให้เผ็ดไอ้โจ๊กจะได้กินกับเราไม่ได้ นะไม่งั้นเดี๋ยวไอ้โจ๊กมาแย่งเรากิน แล้วของที่น้องยง Happy Eat Happy Share Happy Eat Happy Share ส่งมาให้เรา เราจะเก็บไว้กินนานๆ แล้วเราก็จะตัดถุง ปลา กรรไกรยายก็คมคมนะเพื่อนๆนะ เมื่อเราทำการแกะ ปลาออกมาได้แล้วนะทุกคน เราก็จะใส่ลงไป ใส่ลงไปตามชอบเลยนะ ใส่ปลาลงไป ใส่ ถั่วลิสงลงไป น้ำตาลเคี่ยวมันหกใส่ อร่อยมากๆเลยทุกคน ถ้ามีพริกขั่วใส่นะ พริกขั่วเป็นเม็ดๆใส่นะ อร่อยมาก เดี๋ยวยายไปดูพริกขั่วยายก่อนนะ อ้าว ปลาอีกถุงนึงเรานึกว่าหมด ไม่หมด เขาเอาไปใส่กล่องไว้ ตาเอาไปใส่กล่องไว้ แล้วก็ใส่พริกขั่วลงไปเพื่อนๆ อร่อยเวอร์วัง พริกขั่วในปลาเนี่ยกรอบกรอบ เดี๋ยวยายขอชิมอีกคำหนึ่งดิ อือหือ อร่อย เสร็จแล้วเพื่อนๆ ยำมะม่วงของยาย ช่วงนี้ยายอาจจะไม่ค่อยได้ไปหาเพื่อนๆนะ เพราะว่าโทรศัพท์ยายไม่ค่อยดีนะเพื่อนๆ ขอโทษขออภัยเด้อ ยายจะตามไปทีหลังนะ